ล่าสุดนี้ถอนไปครับเพราะว่าเจ็บนิ้วครับก็เลยน้ำหนักก็เลยขึ้นเยอะครับก็ทำร่างกายแล้วประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้ว ก็อยากเป็นเหมือน พี่เพชรสยามก็ได้ครับเขาเป็นมวยซ้ายด้วยกันแล้วก็ชอบ พี่เขาด้วยครับก็ฝาก ติดตามแล้วก็เชียร์พวกผมเลยนะครับทัพหน้ากับทัพไทยครับ
สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ดสังเวียนเดือดทุกช่องทางนะครับวันนี้ผมยังอยู่กันที่ค่ายมวยราชานนท์นะครับหลังจากที่พูดคุยกับยุทธการเพชรปตอนะคุณพ่อเขาไปแล้วนะคลิปนี้นี่ก็มาต่อเนื่องเลยนะครับนะผมอยู่กับแชมป์พายทีวี2รุ่นนะครับรุ่น102แล้วก็รุ่น105ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมทัพหน้าส.เปรมบุตรครับ
ทัพหน้า
ครับ
นะทัพหน้าคือคนที่ได้แชมป์2รุ่น
ครับ
ส่วนทัพไทยเนี่ยได้แชมป์1รุ่น
ครับ
นะครับถูกไหม
ถูกครับ
นะสองคนเราเนี่ยทัพหน้าทัพไทยเนี่ยใครหล่อกว่ากัน
ผมครับ
หล่อกว่าเหรอ <laughs> วันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงอนาคตของทัพหน้าหน่อยแล้วกันเพราะช่วงนี้เนี่ยโหถือว่าถ้ามีดาวรุ่งสักคนหนึ่งนะที่ฟอร์มร้อนแรงเนี่ยนะครับผมก็ต้องบอกว่าเนี่ยนี่คือแบบอันดับต้นๆของประเทศแล้วนะครับนะต่อยมวยมาอีกครั้งแล้วครับทางด้านทัพหน้า
ประมาณ 60-70 ไฟต์ครับ
60-70 ไฟต์แรงบันดาลใจของเราคืออะไรทำไมถึงเริ่มต่อยมวย
ครับ ก็ไปดูพ่อชกบ่อยครับ
ไปดูที่ไหนมาบ้างจำได้ไหมว่าแบบพ่อต่อยไฟต์ไหนแบบเราชอบมากๆเลยเนี่ย
ก็หน้าที่อตก.ครับ
ต่อยกับใครจำได้ไหม
จำไม่ได้แล้ว
แต่พ่อชนะ นะพ่อชนะเราก็เลยจำได้
ครับ
นะแล้ววันที่พ่อแพ้เคยเห็นวันที่พ่อแพ้ไหม
เคยครับ
ก็บ่อย
ครับ
<laughs> เป็นไงรู้สึกไงในฐานะลูกชาย
รู้สึกครับ ก็ <laughs> ครับ
ก็อยากให้พ่อชนะ นะก็น้องเนี่ยอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะอันนี้เนี่ยเราก็ต้องออกตัวก่อนว่าอายุปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
15ครับ
15เองแต่รูปร่างดีเหลือเกินนะครับนะเป็นแชมป์ของพายทีวีมาแล้ว2รุ่น
ครับ
รุ่น102นี่ได้จากใคร
ตอนนั้นชนะวันเฮงครับ
วันเฮงนะเกียรติชูไทย
ครับ
ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้แฟนๆได้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างไฟนั้น
ก็ไฟนั้นก็ แทงเข่าน็อกยก2ครับ
นะฮะได้แชมป์เลยน่าจะแชมป์เส้นแรกในชีวิตเลยป่ะ
ใช่ครับ
นะเป็นไงรู้สึกยังไงบ้างครับหลังจากที่หูต่อยมวยมาก็นานแล้วเป็นแชมป์เนี่ย
ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ภูมิใจในตัวเองครับ
นะครับส่วนรุ่นที่2รุ่น105 ปอนด์
ครับ
ชนะใครวันนั้น
ชนะน้ำพุครับ
ชนะคะแนนน้ำพุ
ครับผม
รุ่นพี่เลย
ครับ
ผมอยากรู้ความรู้สึกคุณหน่อยต่อยกับนักมวยที่เก๋ากว่าเราขนาดนั้นนะเรารู้สึกยังไงอะ
ก็
แบบตอนที่รู้ว่าประกบกับน้ำพุเนี่ยเรามีความรู้สึกไงบ้าง
ตอนแรกก็ตื่นเต้นครับพอหลังๆก็ปกติแล้วไม่มีความอะไรไม่มีความกลัว
ไม่มีความกลัว
ครับ
นะคุณพ่อบอกกับเราก่อนต่อยว่าไง
ให้ไม่ต้องกลัว
สู้ได้
ครับ
นะฮะเดี๋ยวได้โดนหมัดของน้ำพุบ้างไหมเห็นว่าหมัดหนักในน้ำพุ
ก็ ไม่รู้สึกอะไรครับ
นะทนได้ นะครับแต่ว่าคลิปที่มันเป็นไวรัลเลยคือไอตอนชูมือ
ใช่ครับ
เรารู้สึกไงเหมือนกับว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะร้องไห้เดี๋ยวจะดีใจคือมันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้นผมอยากรู้นะโอ้คลิปดูเป็นล้านวิวเลยนะ ตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่
ก็ รู้สึกแบบ ดีใจครับ แล้วก็แบบ
มันพูดไม่ถูก
ครับ
นะฮะไอตอนที่เราแบบว่าได้รับการชูมือเนี่ยเราคิดถึงใครเป็นคนแรก
กองเชียร์
นะมากันเยอะอะนะกองเชียร์จากไหนอะเรามีเพื่อนๆหรือว่ามาจากไหน
ครับ จากลาดลีครับ
ที่โรงเรียนเหรอ
คุณก็เป็นญาติครับ
อ๋อคือญาติๆเนี่ยมาดูกันเยอะ
ครับ
นะครับนะก็เลยแบบโอ้ดีใจมาก
ครับ
นะครับเห็นคุณพ่อเนี่ยบอกว่าตอนต่อยมวยเราเนี่ยชอบมวยมาตั้งแต่แบบ 4-5 ขวบเลยเหรอ
ครับ
นะแล้วแบบเล่นเชิงกับทัพไทย
ใช่ครับ
ใครเป็นพี่เป็นน้องเนี่ยใครเกิดก่อน
ผมเป็นพี่ครับ
เป็นพี่
ครับ
ก็คือเกิดที่หลัง
ครับ
ถูกไหมเพราะว่าแฝดเขานับคนออกมาก่อนเป็นพี่ <laughs> เป็นน้องเนี่ยแล้วเราเกิดที่หลังอ่ะนะถ้าต่อยกันเนี่ยคิดว่าเคยต่อยกันทะเลาะกันไหมเคยทะเลาะกันไหมเด็ก
ครับ ก็บางครั้งครับ
ๆนะใครเก่งกว่ากัน
ผม
นี่เดี๋ยวไปถามทัพหน้าเขาก็ต้องบอกเอ้ยถามทัพไทยเขาต้องบอกเก่งกับเรา
ครับ
<laughs> นะแล้วเรื่องของน้ำหนักตัวด้วย
ครับ
นะครับอย่างตอนนี้เนี่ยเราก็ขยับไปรุ่น108 ปอนด์แล้วใช่ไหม
ครับ
มันยังไงทำไมเราถึงโตไวกว่าทัพหน้าเยอะเหลือเกินนะ ทัพไทยเยอะเหลือเกิน
ล่าสุดนี้ถอนไปครับเพราะว่าเจ็บนิ้วครับก็เลยน้ำหนักก็เลยขึ้นเยอะครับ
อ๋อเหมือนกับร่างอาจจะไม่ได้คุมไว้แล้วก็เฮ้ยตอนนี้มัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
พรวดเลย
ใช่ครับ
นะคิดดูดิว่าเกือบจะได้ต่อยกับระดับแชมป์ราชดำเนินแล้วนะ ฉลามชน
ครับ
นะครับตอนนี้เขาประกบมาเนี่ยเรารู้สึกไงต่อยกับระดับประเทศเลยอ่ะ
ก็รู้สึกปกติครับ
ไม่มีกลัวเลย
ไม่ครับ
โอ้โหนี่แสดงว่าหัวใจคุณนี่มันนักมวยจริงๆ นะครับถ้าได้ต่อยกับฉลามชนเนี่ยเราจะคิดว่าเราจินตนาการไฟนี้ไว้ยังไง
ก็ บังแข้งขวาแล้วก็บล็อกหมัดแค่นี้ครับ
คิดว่าจะชนะพี่เขาได้ไหมถ้าได้ต่อยกัน
ก็ อยากชนะ
นะแต่ตอนนี้เนี่ยน้ำหนักฉีกไปแล้วไป108แล้วเห็นว่ามีโปรแกรมแล้วด้วยจะชิงแชมป์พายทีวีเส้นที่3
ครับ ครับ
เจอกับใครฮะ
ต่อยกับพายทองคำครับ
เมื่อไหร่
ยังไม่รู้เลยครับ
ช่วงเดือนธันวาคม
ใช่ครับ
น่าจะช่วงเดือนธันวาคมเป็นไงตอนนี้นี่เริ่มทำร่างกายยังฮะ
ก็ทำร่างกายแล้วประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้ว
นะฮะพายทองคำเขามีจุดเด่นอะไรฮะที่เราดู
ก็มีเข่าครับแล้วก็ศอกกับหมัดครับ
นะตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโด่งดังมากเลยในโซเชียลก็รู้จักในชีวิตจริงก็รู้จักนะฮะมันเปลี่ยนอะไรเราไปบ้าง หรือว่าเราก็ยังเป็นเด็กคนเดิมที่น่ารัก
เปลี่ยน ก็เปลี่ยนไปเยอะอยู่ครับ
มีคนรู้จักเยอะเนี่ยเป็นไงเท่ไหม
ใช่ครับ ก็ ดีใจอยู่ครับ
นะแบบไปไหนโอ้ยนี่นักมวยดังอะไรเงี้ยเคยมีคนมาทักไหมฮะ
ก็บางครั้งครับ
นะก็มีบางครั้งนะครับเรารับมือกับสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องแบบ มันก็จะมีนะมวยวันหนึ่งที่เราแบบอาจจะฟอร์มไม่ดีหรือว่าพ่ายแพ้เนี่ยเรารับมือกับตรงนี้ยังไง
ก็ ค่อยกลับมาแก้ไขตัวเองครับ
ก็อาจจะแบบไม่ได้รีบร้อนอะไร
ใช่ครับ
นะอายุเนี่ยเพิ่ง15เองนะครับได้มองไปว่าเฮ้ยตัวเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จระดับไหนครับในวงการมวยเนี่ย ได้มองถึงแบบรุ่นพี่เนี่ยเราอยากเป็นเหมือนใครไอดอลเราอะ
ก็อยากเป็นเหมือน พี่เพชรสยามก็ได้ครับ
เพชรสยาม
ครับ
นะฮะเพราะ
ก็เขาเป็นมวยซ้ายด้วยกันแล้วก็ชอบ พี่เขาด้วยครับ
ชอบสไตล์การชกชอบอะไรต่างๆนะครับอ่ะก็สุดท้ายแล้วนะครับฝากอะไรกับแฟนๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ชิงแชมป์เส้นที่3แล้วเนี่ยโอ้มันเกินความใฝ่ฝันไหมเนี่ย
ครับ ก็เกินมากครับอันนี้ ก็ฝาก ติดตามแล้วก็เชียร์พวกผมด้วยนะครับทัพหน้ากับทัพไทยครับ
นะตอนนี้นี่ก็อาจจะยังพูดไม่เก่งแต่ผมเชื่อว่าน่าจะปี2ปีนี้ก็จะพูดเก่งแล้วมั้งตอนนี้เนี่ยโหกล้องจ่อเยอะแล้วอ่ะนะแล้ววันนี้เนี่ยสัมภาษณ์ครั้งแรกเลยไหมเนี่ย
ครับ
ครั้งแรกในชีวิตเลย นะเคยไป
ครั้งแรกครับ
present หน้าห้องเรียนไหมตอนเรียนเนี่ย <laughs> เคยออกไปหน้าเสาธงเลยใช่ไหม
โอ้ก็อายครับ
ก็อายนะเป็นคนขี้อายนะครับแต่ว่าเดี๋ยว เด็กๆผมก็ขี้อายอย่างนี้แหละนะโตมาเนี่ยผมไม่อายแล้ว
ครับ
ด้านแล้ว <laughs> วันนี้ประมาณนี้ครับเกี่ยวกับ ทัพหน้าส.เปรมบุตรนะมีอะไรอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ขอบคุณ พ่อครับแล้วก็ค่ายมวยราชนนท์ครับที่ให้ฟิตซ้อมครับ
ก็จะไม่ทำให้แฟนมวยผิดหวัง
ครับ
นะครับอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะก็ต้องขออภัยแฟนๆอีกทีนึงเพราะว่าน้องทัพหน้าเนี่ยยังพูดไม่ค่อยเก่งเดี๋ยวอีกสักปี2ปีเนี่ยเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เนี่ยต้องพูดให้เก่งกว่านี้นะเพราะว่าบนสังเวียนเนี่ยเก่งแล้วนักมวยเนี่ยมันต้องมีเขาเรียกว่ามี
ครับ
character นะครับตอนนี้เนี่ยคือบนเวทีเนี่ยชนะแล้ว
ครับ
นอกเวทีเนี่ยต้อง นะเอาให้มั่นใจกว่านี้อ่ะวันนี้ไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับขอบคุณครับ